ชมช็อต โตโน่ ถอดแหวนกลางเวทีไม่รู้ว่าจากนี้จะโดนอะไรอีก หลังเกิดประเด็นร้อนในโลกโซเชียลพระเอกร้องเพลงได้นอกใจแฟนสาวนางเอกสายแบ๊วต่อมามีการเฉลยว่าคือโตโน่ภาคินที่นอกใจแฟนสาวณิชาณัฐนิชาแบบที่แฟนคลับทั้งประเทศทั้งผิดหวังและเห็นใจนางเอกสาวซึ่งงอหลังเกิดเรื่องราวลุกลามดังกล่าวชาวเน็ตต่างก็รอฟังจากปากโตโน่กับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่เจ้าตัวยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ใดๆมีเพียงเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาซึ่งโตโน่ได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเทศกาลสงกรานต์ที่ถนนข้าวตอก จังหวัด สุโขทัยและโตโน่ได้พูดบนเวทีถึงตัวเองในช่วงเวลานี้ ขอเสียงคนที่เคยเจอกับความรักที่ดีๆแต่เราที่มันเลวขอเสียงคนที่เคยทำผิดพลาดในชีวิตหน่อยได้ไหม เพลงนี้ขอมอบให้กับคนที่เคยทำให้คนที่เรารักเสียใจชื่อเพลงเพิ่งรู้หัวใจตัวเอง นอกจากนี้ในช่วงท้ายคอนเสิร์ตโตโน่ได้ถอดแหวนที่ใส่ไว้พร้อมกับบอกว่าอยากให้แฟนเพลงเก็บแหวนไว้เป็นที่ระลึกและไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะโดนอะไรอีกบ้างให้เก็บไว้ว่าวันหนึ่งเราเคยได้ร้องเพลงและมีความสุขร่วมกันนะครับสุโขทัย ซึ่งแฟนๆต่างคาดเดากันว่าหรือจะเป็นแหวนแทนใจที่เจ้าตัวกับแฟนสาวนิชาใส่คู่กันอย่างไรก็ตามต่อมามีการเปิดเผยว่าแหวนวงนี้เป็นแหวนเครื่องเงินของจังหวัดสุโขทัยที่สวยงามมากและโตโน่ได้มีโอกาสซื้อตุ้มหูและแหวนมาเป็นที่ระลึกนั่นเอง และยังเอ่ยขอโทษทุกคนอีกครั้งขอโทษทุกๆคนเด้อสำหรับเรื่องที่ไม่ดีทั้งหมดผมก็เป็นคนคนหนึ่งเป็นแค่คนคนหนึ่ง